สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมนิติภูมิ นวรัตน์และก็ทีมงานนะครับของรายการเปิดเลนส์ส่องโลกเนี่ยนะครับซึ่งแพร่ภาพแล้วก็กระจายเสียงทุกคืนวันศุกร์นะครับเด็กๆอย่างนี้นะ หลังเที่ยงคืนมาเล็กน้อยนะครับ ผมอยากจะเรียนนะครับว่าตลอดระยะเวลา10 ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมและก็ทีมงานมีโอกาสได้ตระเวนเที่ยวไป ในมากมายหลากหลายดินแดนทั่วโลกเลยครับ แล้วก็ในค่ำคืนนี้ครับผมและก็ทีมงานนั้น จะรับใช้ท่านผู้ชมโดยการพาท่านผู้ชมครับโลดแล่นไปในโลกของแผ่นฟิล์ม ไปดูวงการแห่งสีสันมายาครับซึ่งปัจจุบันทุกวันนี้ผมอยากจะเรียนนะครับอุตสาหกรรมภาพยนตร์นั้นเป็นอุตสาหกรรมที่พวกเราชาวไทยมองข้ามไม่ได้ แล้วก็ในขณะนี้เนี่ยมากมายหลายประเทศก็ให้ความสำคัญกับอุตสาหกรรมแบบภาพยนตร์ แล้วก็ในประเทศไทยของเราก็เหมือนกันแหละครับ มีมากมายหลายเมืองมีมากมายหลายแห่งหลายพื้นที่ครับที่เราสามารถจะผลักดันให้เป็นเมืองภาพยนตร์ได้ ผมอยากจะเริ่มต้นอย่างนี้นะครับ เริ่มต้นที่สำนักงานศิลปะวัฒนธรรมร่วมสมัย ได้ร่วมมือกับเทศบาลเมืองพัทยาแหละครับ และก็จับมือลงนามบันทึกข้อตกลงกันนะครับที่จะผลักดันให้เมืองพัทยานั้นเป็นสมาชิกเครือข่ายเมืองวัฒนธรรมสร้างสรรค์ของยูเนสโก ในสาขาพัทยาเมืองแห่งภาพยนตร์ แล้วก็ได้ลงนามบันทึกข้อตกลงไปได้เรียบร้อยแล้วนะครับเมื่อวันที่ 4 สิงหาคม พุทธศักราช 2554
คือเมืองพัทยามีศักยภาพ ในเรื่องของทำเลที่ตั้ง ในเรื่องของ สิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคต่างๆนะคะในเรื่องของการที่จะพัฒนาเมืองพัทยาให้เป็นศูนย์กลางทางด้านภาพยนตร์ ไม่ใช่แค่ในประเทศไทยแต่หมายถึงว่าในกลุ่มภูมิภาคเอเชียด้วยนะคะ โดยที่เราตั้งความหวังแล้วก็มุ่งหวังที่จะให้เมืองพัทยาเนี่ยเป็นเหมือนกับเมืองคานนะคะของเอเชีย แล้วก็ มีศักยภาพทั้งในเชิงของ สถานที่ต่างๆที่พักโรงแรมซึ่งเมืองพัทยาเนี่ยเป็นสถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์จากต่างประเทศอยู่ปีหนึ่งหลายร้อยเรื่องอยู่แล้วนะคะก็แล้วในอีกส่วนหนึ่งก็คือว่า อยากจะพัฒนาเพิ่มเติมซึ่งคิดว่า เมืองพัทยามีความสามารถที่จะทำได้ค่ะ
ตั้งแต่ก่อตั้งสำนักงานพัฒนาการท่องเที่ยวแล้วก็รับมอบงานกิจการภาพยนตร์มาจากกรมประชาสัมพันธ์ ตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 นี่นะครับ ประเทศไทยของเราได้รับเกียรติจากกองถ่ายทำภาพยนตร์นานาชาติ แห่กันเข้ามาถ่ายทำภาพยนตร์ทั้งภาพยนตร์เรื่องยาวทั้งสารคดีทั้งภาพยนตร์แบบโฆษณาทั้งโทรทัศน์ทั้งมิวสิกวิดีโอรวมแล้วนี่นะครับตั้งแต่ปีพ.ศ. 2546 มาจนถึงปัจจุบันนี่นะครับ 3,636 เรื่อง ถ้านับเป็นตัวเงินที่นำเข้ามาสู่ประเทศไทยทางตรงนะครับก็เป็นเงิน 10,000 กับ 8 ล้านบาทครับ ในห่วงช่วงระยะเวลาแค่8 ปีเท่านั้นนะ ท่านผู้ชมครับ แม้ว่าหัวเรือใหญ่ในการรับผิดชอบโครงการผลักดันเมืองพัทยาให้เป็นเมืองแห่งภาพยนตร์ จะเป็นสำนักงานศิลปวัฒนธรรมร่วมสมัย แล้วก็เทศบาลเมืองพัทยา แต่ผมอยากจะเรียนว่าสิ่งที่เป็นปัจจัยไม่แพ้กันเลยในการผลักดันเมืองของตนเองให้เป็นเมืองภาพยนตร์ได้นั้นก็ต้องเป็นประชาชนคนชาวเมืองพัทยา แล้วก็ภาคเอกชนต่างๆที่เกี่ยวดองหนองยุ่งกับวงการภาพยนตร์กับเมืองพัทยานี่นะครับทุกคนเนี่ยจะต้องตระหนักนะครับ ว่าถ้าเกิดสามารถจะพลิกโฉมเมืองพัทยาให้เป็นเมืองแห่งภาพยนตร์ได้ ผู้ที่ได้รับประโยชน์สูงสุดนั้นก็คือประชาชนคนพัทยาแล้วก็อุตสาหกรรมวงการภาพยนตร์ทั้งประเทศไทยนี่แหละครับ